นี่ค่ะพอเจอปั๊มน้ำมันแล้วเราขับมาเรื่อยๆนะคะ ให้มองฝั่งซ้ายมือค่ะ นาเกลือซอย 12 ค่ะตรงป้ายนะคะ เลี้ยวซ้ายเข้ามาค่ะ อันนี้ขับเข้ามาในซอยค่ะ เรื่อยๆ ตรงเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ปึ๊บ นี่ค่ะ พอมาถึงตรงนี้นะคะ ที่ตรงไปจะเป็นปราสาทสัจธรรมนะคะ เราจะต้องเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาตรงโรงแรม G65 นะคะ เลี้ยวขวามา ผ่านเซเว่นแรก เราไม่เลี้ยวนะคะ นี่ค่ะเรามาเลี้ยวตรงเชลตังเกซีฟู้ดนะคะ นี่ค่ะเราเลี้ยวเข้ามาตรงนี้ นี่ค่ะ มันจะเป็นทางมาร้านอาหารเชลตังเกซีฟู้ดนะคะ อะไรเดี๋ยว ไปเลย นี่ค่ะร้านอาหาร เชลตังเกซีฟู้ด เราก็ขับไปบนสะพานเลยค่ะ น่าจะลมแรงอ่ะมาอีกแล้วค่ะทุกคน แต่วันนี้โมเปลี่ยนพิกัดนะคะ เป็นสะพานปลานาเกลือค่ะ
เปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน
มีน้องคนหนึ่งทำ YouTube เหมือนกันบอกว่าวันนี้ให้มาเจอกันตรงนี้ไม่รู้ว่าน้องเข้ามาหรือเปล่านะคะ ไปค่ะ แต่ว่าโมเห็นแล้วน้ำเริ่มลงแล้วค่ะข้างหลัง ลุย หอยแถบนี้ก็จะเละนิดนึงนะคะ <laughs> เพราะมันเป็นโคลนค่ะ เดี๋ยวนะ นี่ค่ะแต่ตัวเล็กนะคะ ไม่เอาเนาะ นี่ค่ะ ตัวขนาดนี้เราเอาเนาะ นี่ค่ะ ขุดไม่ต้องคอยมอง ยุงไม่สน นี่ค่ะ หอยค่ะหอย
มีแต่หอย ช่วงเก็บเห็ดก็มีแต่เห็ด
เพิ่มไอโอดีนค่ะ
เวลาพี่เดินมันก็ไม่ใช่น้ำนะ
<laughs> หอยมันเยอะใต้เนี่ย แต่ไม่รู้มันหอยอะไรพี่ มันพ่นปี๊ดปาดปี๊ดปาดไปหมด วันนี้จุดมุ่งหมายของโมมี2หอยนะคะ โมจะหาหอยสังน้อย กับหอยตลับ แต่หอยสังน้อยเดี๋ยวก่อนค่ะ ตอนนี้ขอเวลาขูดหอยตลับ
ไม่เอาค่ะหอยตลับแล้ว
เยอะ <laughs> พี่วิมลกินเบื่อแล้ว
อยากได้แค่ หอยสังค่ะหอยรสชาติเขาจะเนี่ยค่ะ
นี่ วันนี้โมเห็นเขาเอาไปขายตรงหน้าตึกคอ นี่ค่ะ ไปเรื่อยๆก็เจอเรื่อยๆ ถ้ามากลางคืนมันขูดแล้วมันไม่เห็นตัวหอยใช่ไหมคะงมเอา <laughs> งมเอาเหมือนงมหอยโข่งเลย หอยขมอ่ะ แต่ตอนนี้มาตอนกลางวันมันมองเห็น ขูดไป เอาตายค่ะ คนเยอะเลยค่ะ นี่ นู่นนะคะบรรยากาศ เด็กๆก็มี อุ้ยแต่มันจะโผล่ขึ้น ตายก็เยอะค่ะ เปลือกหอย ไอตอนขูดหอยเนี่ยค่ะ สนุกมาก ดูกลับไปบ้านนะคะ แสบขา ใส่ขาสั้นมา นี่ค่ะ อะไรเอ่ย นี่ค่ะ ตัวอย่างใหญ่ นี่ค่ะ ตัวใหญ่กว่าที่โมหาเมื่อวานนะคะ นี่ค่ะ โอ้ยมัน นี่ค่ะ นี่ ตัวหนึ่ง นี่ค่ะ เดี๋ยวต้องเอาไปล้างน้ำ เด็กๆก็มาหากันนะคะ สนุกสนาน วันนี้วันอาทิตย์น้องเรียนปิด ขูดไปเรื่อยๆค่ะ มันสะดุดกึก นี่ค่ะ ตายตัวนี้ได้ นี่ค่ะเอาตายค่ะ นี่น่าจะหนึ่งตัว ตาย ถ้าไม่ตายเขาจะทิ่มอยู่แบบตะแคงตะแคงเนาะ นี่ตัวเล็ก นี่ค่ะ เวลาเจอแล้วมันเพลินค่ะ นี่ค่ะ เจอละ หอยอะไรไม่ใช่ นี่ นี่ค่ะหอย ตัวใหญ่ นี่ค่ะ มันปักอยู่ในโคลน นี่ สองตัว นี่ค่ะ สามตัว มันปักอยู่ในโคลน เราขูดบางทีมันก็ไม่ขึ้น เอามือคำๆที่มันปักอยู่ลึกๆอ่ะจะตัวใหญ่ นี่ค่ะ 4 ตัว นี่ค่ะ ได้เยอะแล้วนะคะ <laughs> นี่ค่ะ ตัวยังใหญ่ นี่ค่ะ เวลาเจอแล้วมันเพลิน วันนี้บอกพี่ยักษ์ว่า ขอเวลา3 ชั่วโมง <laughs> สงสัยจะได้พอก่อน เพราะว่าทุกทีมากลางคืนมันหายากเนาะ วันนี้กลางวันค่ะ หาง่าย ตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปน้ำมันจะลดช่วงกลางวันนะคะ ใครที่มีตารางน้ำขึ้นน้ำลงเนาะ เช็คได้ค่ะ นี่ค่ะ มาหากินสบายๆเลยค่ะ ไม่ต้องซื้อค่ะ ถ้าไปซื้อกินมันก็ไม่แพงนะคะ ที่เขาหาไปขายเนาะ แต่มันหมูไม่ชอบค่ะ มันไม่ได้อรรถรส นี่ ตัวเล็กเราก็ไม่เอานะ เลี้ยงไว้ก่อน เลือกเอาได้ นี่ค่ะ เราขูดแล้วเราจะเห็นเขาปักอยู่แบบนี้ ตัวยังใหญ่ นี่ค่ะ ดิ้นออกมาเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ มันจะปักอยู่ นี่อันนึง คนเยอะค่ะ ได้กันทุกคนนะคะ เสียงคลึกครื้นเลยค่ะ นี่ ไม่สั่ง แต่โมจะให้พี่วิมล นี่ค่ะ 2 ตัว เดี๋ยวจะต้องเอาไปล้างน้ำอีกทีนึงนะคะ นี่ค่ะ เขาปักอยู่ นี่ค่ะ ตัวเล็กไม่เอา เอาตัวใหญ่ ถ้าตัวใหญ่จะทิ่มอยู่ลึกนิดนึง โอ้ตอนนี้คนเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวมาให้ดู โน่นค่ะ ส่วนนู่นพี่วิมลค่ะ นู่นค่ะ เยอะมาก ส่วนอันนี้หอยเรานะคะ เยอะแล้ว เดี๋ยวโมจะไปแบ่งกับเพื่อนนะคะ เดี๋ยวเก็บอีกนิดนึงค่ะ เพราะว่าพี่ยักษ์ใกล้จะมารับแล้ว นี่ค่ะ เขาตักดินอยู่
เต็มตะกร้าเลยค่ะ
<laughs> เดี๋ยวจะไปล้างน้ำอยู่มีแต่โคลน
เออ พี่ว่าตรงนี้มัน ขยะค่อนข้างจะเยอะกว่าตรงที่พี่พาตัวเองไปนะ
เยอะกว่า
ใช่
คนเขาจะมาหากันตรงนี้เยอะ
ขยะมันเยอะมาก ต้องไปแช่ความสะอาดเลยเนาะ
แช่นานค่ะ โมเล่นค้างคืนเลยแหละ
พี่ก็ค้างคืนเหมือนกัน ค้างคืนเราจะค้างคืนก็เปลี่ยนไปสองสามน้ำ
ล้างแล้วล้างอีก
ก่อนที่กินก็นั่นแหละ2-3 ชั่วโมงแหละใส่พริกใส่เกลือ ใส่เออให้ความสะอาด ที่กลับละ
แฟนมารับแล้วเหรอ
ไม่
โทรปะ
มันไม่ได้ <laughs> มันไม่ได้หอยยังใจ
ไม่ได้อย่างที่ต้องการใช่ไหมมันก็เลยไม่อร่อยไม่สนุกแล้ว
ใช่ เออไม่สนุกอ่ะ หอยตลับเราลุ้นมาแล้วไงเราทำมาแล้วมันก็เลย
ปิงยักษ์
อืม
คือถ้าลงอันนี้ต้องมีรองเท้าบูทใช่ไหมคะเนี่ย
ใส่ถุงเท้าก็ได้
นะคะ
เท้าย่ำได้เพราะเปลือกหอยมันเยอะ
ค่ะ
นี่ มาที่รัก
ที่รัก ไปกันยากันไปคว้าเอานั่น10 คนในคนละหน่วยน่ะนะก็ได้แล้วไปข้าวเดียวแล้วสิกลับแล้ว
เว้ยกูหอยเป็น
ระวังปิงนะ เอาดาวเอาโทรศัพท์เข้าไปใส่ในรถมึงมีกุญแจวะ
ระวังปิงใหญ่ด้วยนะ
หัวหาง กูยานอีปิงตัวใหญ่เนี่ย
โอ้
แค่นี้ล่ะ
เททิ้งค่ะ
Doucement, bébé. Cheyenne.
ใจเย็นๆเนาะ เจ้าเก่งแล้วบอกใจเย็นนะ
ใจเย็นๆคือพอลงมากวาดหอยใจเย็นๆน่ะจะได้หลายตัว
ใจเย็นๆนะ ไม่เป็นเพิ่นว่าไม่เอาเพิ่นว่า
ไม่ชอบจับหอยเขาชอบหาปู
Putain, t'as trouvé beaucoup, bébé, hein, bravo. Hein. Alors là, c'est super. Attention, pas qu'il tombe.
เดือนนี้เนาะเนี่ยน้ำยาสูบเนาะ
I'm not thinking you find a lot like this, hein. Alors là, aujourd'hui, bravo bébé. Hein. Je crois que la prochaine fois, je fais avec toi aussi.
Ah bon?
Ouais. Ben, il me faut des bottes.
3 kilos
5 kilos.
ได้เยอะมากเลย แป๊บเดียวเองแป๊บเดียวเองเหรอคะ
Bébé.
ถ้าเจอแอ่งมันอะ เจอเหรียญแล้วก็ไปไหน
Ouais.
วิ
I like Sunshine. Sunshine. Cool.
ใส่ไหมน่ะ นี่จ้ะ ออกให้โหนขึ้น
Monkey, Lorling.
อยู่นั่นแหละลอลิง
เก่งมากเลย
เฟชเชอร์ขาแดงเลย
เอาไปทำอะไรกินคะเนี่ย
เอาไปผัด พริกเผาอร่อย
เก่งมากเลยค่ะ
ไอช่วย
แม่กินด้วยดิแม่ก็หิว
นี่ค่ะ
Wow. How many kilos?
More than 3 kilo. นี่ค่ะเอามาแบ่งให้เพื่อน
ไปก็ไม่ได้ไป
ส่วนอันนี้เอาไปไว้ผัด อยู่ที่บ้านหน่อยหนึ่งเมื่อวานได้หน่อยเดียว วันนี้ก็เลยมาแบ่ง